นะ มาดูกันอีกมุมครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องปุ้ยดวงเกษตรนะครับ ก็มาดูพามาดูของอีกเจ้านึงนะครับ ถั่วของลุงลินะครับแปลงนี้ แปลงนี้ก็ พื้นที่เกือบเกือบ ยี่สิบสามสิบไร่นู่นแหละมั้งเกือบยี่สิบไร่นะครับ แปลงนี้ก็ทำถั่วเหมือนกันนะครับ ถั่วหลังจากการทำการทำนานะครับหว่านไว้เพื่อนี่แหละ เป็นปุ๋ยให้กับดินด้วยนะครับแล้วก็ ยังไง สร้างรายได้หลังจากการทำนาด้วยนะครับทางทำถั่วนะครับ ทำถั่วนี่เราต้องดูว่าราคามันเป็นยังไงนะครับมันอยู่ที่ราคานะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ปลายฝั่งนี้นะครับล่องเมืองนี่กัปตันบิวอยู่นู่นนะครับนู่นนู่นนู่น ให้เติมน้ำคนเดียวนะครับแอบมาถ่ายคลิปฝั่งนี้ นี่ก็เริ่มงามขึ้นแล้วครับ น่าจะใส่ยายืดนะเนี่ย แต่ผมก็ผมก็ใส่ละนะครับใส่จิ๊บไปละ เป็นซิงค์นะครับ ปรับสภาพ มาดูอีกมุมนะครับมุมนี้ก็เป็นมุมย้อนแสงหน่อยนะครับจะได้เห็นละออกันนะครับ ทีนี้คุยกับ กับน้านะครับ เจ้าของนาอีกแปลงนึงนะครับ ซึ่งทำถั่ว มาแล้วนะครับ ออกสตาร์ทมาแล้วเจ้า เอส ที ดี สิบเจ็ดลิตรเรา ก็เหลืออีกไม่กี่เที่ยวนะครับตอนนี้วันนี้ผมเอาบินลำเดียวนะ ไม่ ก็จะฉีดให้มันเนี่ยเขาแห้งกับแดดไปเรื่อยนะครับแล้วก็จับใบไปด้วยนะให้เขา ให้ทำปฏิกิริยากับแดดนะครับ วันนี้มีหมอกมีน้ำค้างนะครับอากาศหนาว มาละ เดินหน้ามาแล้วครับ อืม ออกดีอยู่นะครับหัวนี้ บินสูงๆหน่อยนะครับละอองมันจะได้ ไปกว้างๆนะครับ ก็ไม่ถึงกับสูงมากนะครับสอง สองจุดห้านะครับ สองจุดห้า สองจุดสาม นี่แหละผมตั้งไว้นะ ยามันก็จะทั่วกันนะครับถ้าต่ำเกินเดี๋ยวใบมันขาดนะครับเพราะลมมันแรง ฉีดโปรยลงนะครับเพราะว่าตอนช่วงเช้าๆลมมันยังนิ่งอยู่ เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆนะครับให้ ไปเติมน้ำให้กัปตันบิวด้วยนะครับข้ามล่องเหมืองก่อน เนี่ยฮะ การ <coughs> ทำนาก็ มีหลายรูปแบบนะครับหลังจากทำนาเราจะทำอะไรนะครับ ปรับสภาพพื้นที่ของเรา ทำตาม วัฏจักร ก็คือ ถ้าเราจะทำข้าวนะครับแถวนี้บ้านผมเขาไม่ได้ทำข้าวกันนะครับเพราะว่า มันไม่ได้ติด มันไม่เป็นมันไม่ใช่เขตที่ เขาทำข้าวเพราะเราไม่มีโรงสีใหญ่อยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็หนึ่งเลยก็มันไม่มีน้ำที่พอที่จะทำนะครับ ก็เลยต้องทำเนี่ยพืชน้ำน้อยนะครับ สลับกันกับข้าวนะครับ เช่นข้าวโพดถั่วเขียวนะครับ ทำสลับกันไป พอถึงช่วงเดือนเมษาก็จะเริ่ม ไถทำข้าวรอบแรกกันละนะครับ หรือถ้าใดก็ ทำข้าวโพด เขาก็จะทำข้าวโพดก่อนแล้วก็ทำข้าวอีกรอบนึงนะครับ สลับกันไปนะครับ ฉีดโปรยนะครับให้อาหาร ให้ฮอร์โมนนะครับแล้วก็บำรุง ดูแลแมลงกำจัดเพลี้ยให้เขานะครับ ตามรอบนะครับผมผมจะฉีดห้าวันฉีดนะครับ ห้าวันฉีดทีห้าวันฉีดที ฉีดตอนเช้าๆนะครับเนี่ยเพื่อมันจะสังเคราะห์แสง มันจะแห้งไปด้วยแล้วให้เขาได้กินอาหารปกติผมฉีดกลางคืนนะครับ ฉีดกลางคืนก็ได้นะครับฉีดพวกหนอนพวกอะไรมันจะอยู่ดีนะครับถ้ามีหนอนลงนะครับ แต่ฉีดยามเช้าเนี่ยมันจะได้ พืชจะได้รับฮอร์โมนแล้วเขาก็จะสังเคราะห์ เหมือนข้าวนะครับฉีดเช้าๆฮอร์โมนแล้วก็ฉีดช่วงเย็นๆนะครับ แดดอ่อนๆไม่ร้อนมาก มาเกี่ยวเนี่ยหมดละ ฝั่งนี้จะขึ้นดีหน่อยนะครับมองไปหนาตานะเพื่อนๆมันฉีดปรับอากาศให้มันแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหน้าจะ พุ่งไหมนะครับ ถ้าถ้าราคาดีราคาช่วยมันก็โอเคนะครับถั่ว ถังละไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยนี่ก็ พอได้ทุนคืน <laughs> มองฝั่งนี้หนาตาอยู่นะครับ แบบ น่าจะพออยู่ มาแล้ว ดูใกล้ๆสักหน่อยนะ อยู่ใกล้มากก็ไม่ได้ครับเหม็นยา พวกยาฆ่าแมลงมันเยอะนะฉีดถั่ว ปึ๊บมาแล้ว เดี๋ยวหลบหน่อย อืม ยอดเลยครับลอง เปียก มันก็จะไม่เท่า ไอ้คนฉีดหรอกนะเพื่อนๆแต่ยามันแรงกว่านะครับพวกโดน ยามันเข้มข้นอ่ะ กำลังถอยหลังมา หืมมาถึงนี่เลยขนาดอยู่ตั้งไกลเนี่ย เดี๋ยวมันจะ มีหัวพ่นมาวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายตอนใส่ให้ดูนะครับว่า ว่าไอหัวแบบทองเหลืองเนี่ยมันมันใส่แบบไหนนะครับ มันต้อง มีอะไรบ้างต้องใส่ยังไงแปลงยังไงนะครับ มันก็ไม่ยากครับถ้าเรามี ถ้าเรามีอุปกรณ์นี้ง่ายๆเลยเพื่อนๆนะครับ เราจะบอกว่าซื้อตัวไหนบ้างนะครับ หัวเนี่ยมันมันก็ดีนะครับ ดีมากเลยแหละหัวพ่นแบบทองเหลืองเนี่ย มันเป็นละอองเม็ดละเอียดนะครับ มันพุ่งลงนะฮะดู ฉีด ฝั่งนี้ก็ขึ้นดีอยู่นะครับ ตรงนั้นมันจะเป็นอันแหลมๆเดี๋ยวเขาถอยมาแล้ว เดี๋ยวยาจะหมดถังแล้วต้องไปจับถังให้กัปตันบิวก่อน ไป กัปตันบิวอยู่นู่นนะครับ นี่ก็ถอยหลังละ ใส่ปั๊มคู่เราก็จะ ใส่ปั๊มคู่มันก็จะเร่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับถ้าใส่ปั๊มเดี่ยวมันก็จะอัตราการเร่งมันก็จะเพิ่มหน่อยนะครับ แต่ตั้งแต่ ตั้งแต่เอามายังไม่ได้เปลี่ยน หัวปั๊มอ่ะนะแต่แต่ซื้อมาไว้แหละนะครับ ยังก็ยังออกดีอยู่ก็เลยไม่เปลี่ยนมัน ใช้ได้ปกติอยู่นะครับ ปั๊มคู่มันก็ไม่จะไม่ค่อยเปลืองหัวปั๊มเท่าไหร่นะครับ เพราะอัตราการเร่งของมอเตอร์มันน้อยนะครับ เพราะมันช่วยกันทำงานนะครับ เอ้ย เปลี่ยนน้ำให้กัปตันบิวก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปละ